ก็เคยเป็นอัมพฤกษ์ข้างหนึ่งละข้างนี้ข้างหนึ่งแต่มานวดที่นี่ดีจังนะเดินนะดีขึ้นทั้งเยอะมานวดที่นี่ดีกว่าเก่าเยอะ ชื่อวิมล รุ่งรัตติกรอายุ 84 วันนี้มานวดว่าขาเจ็บมานวดข้างหลังเจ็บมานวด หมอพ่อค่ะแต่วันนี้หมอบอไม่อยู่เจอหมอแบงทุกทีให้หมอบอจับที่นี่จับดีนะที่นี่สะอาดบริการดีทุกคนอ่ะหมอกับพวกดูแลเราอ่ะดูแลดีมาหลายครั้งแล้วไปที่อื่นเขาไปหาที่อื่นนะหาแล้วไม่หายหาหลายหมอนะหลายที่ละแต่หาที่นี่เขายังช่วยเยอะชอบหมอบอกหมอแบงสองคนอีดวงดีดีมากเลยใจดีด้วยคุณหมอสองคนเนี่ยใจดีพวกเขาเป็นอัมพฤกษ์ข้างหนึ่งละข้างนี้ข้างหนึ่งแต่มานวดที่นี่ดีจังนะเดินนะดีขึ้นทั้งเยอะมานวดที่นี่ดีกว่าเก่าเยอะไปที่อื่นนะนวดอ่ะนี่ดีนิดเดียวเท่านั้นเองแต่มาที่นี่นวดก็ดีตั้งเยอะ
อาม่าชอบเล่าให้ฟังนะฮะว่าอาม่าเคยไปทำหลายที่มาก ไม่ว่าจะเป็นคลินิกโรงพยาบาล แล้วอาม่าก็มีแผลทางใจนะฮะว่าไปทำแล้วครั้งหนึ่งอาม่ากลับมาแล้วปวดมาก เสร็จแล้วไปซ้ำอีกรอบนึงแล้วยิ่งปวดหนักขึ้นกว่าเดิมจนทำให้อาม่ารู้สึกกลัวกลัวการรักษากลัวการนวดกลัวการจับเส้น แต่พอมาเจอหมอที่ปราชญานะวิธีการรักษาของหมอนะใช้การรักษาร่วมกันมีการฝังเข็มปรับ balance ตามจุดฝังเข็มที่อยู่ตามกล้ามเนื้อและเส้นลมปราณและจุดที่ทำให้อาม่าประทับใจที่สุดก็คือการทุยหนาการทุยหนาก็คือการนวดทางด้านเส้นลมปราณทำให้เกิดการผ่อนคลาย จนทำให้อาม่ารู้สึกประทับใจมาที่นี่ต่อเนื่องเรื่อยๆเลยครับ
ที่นี่มีฝังเข็มก็มีเห็นลูกสาวมาฝังเข็มอ่ะอีบอกดีคนจะมาก็แนะนำมาที่นี่ดีเรามานวดเราก็ดีแนะนำเพื่อนมาเพื่อนก็มาเขาก็บอกว่าดี